สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีงานให้ช่วยเหลือกันอีกแล้ว เป็นงานของคุณหวานครับ คุณหวานมีโจทย์คือพื้นผมเส้นเล็ก ผมอ่อนแอและผมชี้ฟูมาก ใจเลยก็อยากจะยืดโคนดัดปลาย แต่ช่างทดลองแล้วไม่สามารถทำได้จริงๆ เลยขอทำเป็นโปรแกรมที่เป็นโปรโมชั่นตอนนี้ โปรตีนเคราตินธรรมชาติ เคเรสเปก ทรีทเมนต์ที่สกัดจากธรรมชาติมากกว่าการทำทรีทเมนต์ทั่วไป ส่งผลดีกับผม ให้ผมดูสวยและแข็งแรงขึ้นเลยในทันที เรียบร้อยแล้วครับ ดูสิ ผมสวยขึ้นมาเลย มีความทิ้งตัวมีน้ำหนัก แถมยังสุขภาพดีขึ้นอีกต่างหาก ถ้าใครมีปัญหาผมเสีย ผมอ่อนแอ ผมฟื้นฟูยาก แนะนำเลย ปรึกษาได้เลย รับรองจะติดใจโปรแกรมนี้